ดีค่ะ อยู่กับช่องสัปเหร่อครัวแตกนะคะ วันนี้เรากะมาเบิง คูโบต้าค่ะ อันนี้มาเกี่ยวข้าวเม็ดน้อย เกี่ยวข้าวให้ไก่ <laughs> นี่แหละเกี่ยวข้าวไก่กิน อันนี้ข้าวไก่เด้อเป็นข้าวคน อีเขียวเฮาจอดแล้วค่ะ เอฟ ซี อ่าสปว่าอันบันไดบันไดข้อมันคด อันเมื่อวานล่ะที่มันเกี่ยวแล้วมันเสียงดังตึงตึงตึง มาที่นี่มันก็เลยติดข้อดู จอดแล้วค่ะ รอล้าง อันนี้เรากลับมาเบิงคูโบต้า คูดีซี ร้อยแปดเอ็ก สิพ่อค่ะงวดบ่นอปีนี้นอ <laughs> เขายืนยืนค่ะ เข่าบางๆ เข่ายืนยืน ข้าวเดียว อันนี้กะสิมาอัดฟางต่อค่ะ ฟ้าวเก็บงานเกี่ยวข้าวให้มันแล้ว กะสิได้มาอัดฟาง ปีนี้นี่บ่ทันรู้เลยว่าสิอัดก้อนจักบาทต้องถาม อ่า คนอื่นก่อนเพราะว่าปีนี้ก็ราคาเชือกก็ขึ้น ขึ้นมาตั้งสอบละห้าร้อย เชือกก็ขึ้นน้ำมันก็ขึ้น ปีนี้บ่มีผู้ใดจ้างเรารีวิวเชือกอัดฟางอีกบ่ หาสปอนเซอร์อยู่นะคะ หาสปอนเซอร์อยู่ค่ะ <laughs> มีผู้ใดสิให้รีวิวบ่โอ้ปีที่แล้วรีวิวให้เขาเขาขายดีเลย ปีนี้เขาบ่จ้างซ้ำ <laughs> ถ้ามีข้าวยืนยืน จั่งซี้เบิดทุกนาเราคือสิได้ พันไร่แล้วล่ะ เอฟ ซี เอ้ย ตอนนี้เราได้แต่พันแข้งพันขา กับพันล้อแท็กหมุนอุ้ยปุยอยู่นั่นดึงบ่ทันออกอยู่ แต่ว่าปีนี้นี่ข้าวล่ม ขนาดเราคูโบต้าเรานี่ตู้แต่งเดะนี่เราแต่งมาแล้วเดะนี่ตู้เรานี่ก็ยังติดอยู่ แก้บ่หายอีหลี มีช่างใดแนะนำอีกบ่ สิเอาไปแต่งอีกคือกันล่ะ มันบ่หายแหมมันบ่จบ มันก็ยังติดคือเก่า ติดแบบ ติดเลยล่ะ ติดบักอย่างคัก ต้องหันลูกค้าโทรนำ แต่ว่าเฟียงเราง่ายมีหลี สิขอซื้อเพิ่นว่าเขาซื้อไว้แล้วว่าซั่น แต่ว่าสิเขาว่าสิให้มาอัดให้อยู่แต่ว่าเขาซื้อแค่ร้อยก้อน ต่อปว่าหน้านี่นี่อาจสิได้อยู่ประมาณสองร้อยอีกร้อยหนึ่งเราก็สิซื้อต่อนะ เราก็จะเอามาขาย นี่นี่นี่หลายคนถามหาลุงงา ลุงงามาแล้วลุงงามาแล้ว
กูหลายหลายเลย กูว่า
ขุดปูขายบ่
กูทำกินเองเหรอเว้ย ขายบ่ได้มันสิขาย กูไม่ได้สองโลเวทเออ เวทกูก็เมียได้กูละแปดโล เออเวทไง จักมัน
นั่นคือเก่งเถอะ อ้าว แคลนแคลน
เนี่ยมันติดตู้อยู่บ่มันก็ออกอยู่
ติดคลอติดคลอ มันแค้นมันแค้น หน้านี้มันบ่มีน้ำเดี๋ยวมันเลยแค้นแน่จังหน่อย หน้านี้คือเข้านาจ้ะ ให้ดีไหม แต่พ่อละมันติดคอ คูโบต้านี่เห็นแต่เขาจกดากกันเนี่ยแต่ห้ามว่าท่านในจกน้องเขาจะเสืออยู่ในดากเนี่ย มีแต่จกข้อหัก โอ้เกือบเกือบ ปัดว่าปุ๊บเราเอาเลย อ่ะล่ะค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวสิไปหากับข้าวเที่ยงให้เขาก่อนเที่ยงกว่าละน่าสิยังอีกจักสองสามหม้องนี่ล่ะอาจสิได้เกี่ยวเอ้ยอาจสิได้เกี่ยวว่าซั่นอาจสิรอล้างพร้อมกันทั้งสองคันเลยตอนแรกว่าสิเอาคันเขียวไปล้างก่อนแต่เบิ่งทรงแล้วมันสิเมื่อยสองรอบเอาไปล้างพร้อมกันโลดมันสิได้เทื่อเดียวนะล้างจอดบัดทีนี้ก็ถ้าเขามาซ่อมตู้แอร์ให้บอกว่าขอภายในมื้อสองมื้อนี้ล่ะบอกว่าให้มาเฮ็ดให้ก่อนเพราะว่าตู้แอร์เรามันเป็นผานยกสูงบัดทีนี้มันยกดันดันดินมื้อนั้นแล้วมันขาผานมันไปตำตู้แอร์ก็เลยฉีกเลยปิดประตูก็บ่ได้บัดทีนี้ยากเลยเอาเชือกฟางมัดไว้อยู่หั้นเขาว่าเขาสิมาเฮ็ดให้แต่ก่อนเกี่ยวข้าวบ่ก็บ่ทันได้มาเฮ็ดเพราะว่าเขายากอยู่เขาว่านี่ล่ะภายในอีกมื้อสองมื้อนี่ล่ะโทรบอกให้เขามาจักเขาสิมาให้บ่อ่ะไปละค่ะบ๊ายบาย